สบายดีป้าลุงบ่พอกับช่องน้องมิตรป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนี่ มากินข้าวอีกแล้วป้าลุงเอ้ย กินข้าวปี้งไก่อีกแล้วป้าลุง
น้อยๆเนี่ยตีเว้ย
ปี้งไก่ปี้งตับ ยุบตำหมากแตงป้าลุงเอ้ยอาหารเที่ยงเฮากะ
สบายดีปะนุ
มาเต้าน้องคิดใส่เม็ดอีก <laughs> มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
บ้านนะว่า
เด้อคุณตาคุณยาย
เรียกเอบ่ผ่านเด้อ
เอ้ยบัวพันธุ์นำเด้อกินข้าวนำน้องๆเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าคือมักจุก
โชคโชคกินข้าวโชคอะ โชค กินข้าวปะ
เดี๋ยวเบิ่งแขวคือมักจุก
ดีป้าลุงสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาหับดูหับชม
สวัสดีป่าลุงอีกครั้ง
ส่องน้องมิดลงเลย
เออพอๆกับช่องน้องมิตรป่าลุงเอ้ย
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อป้าลุง
กินข้าวเที่ยงป่าลุงอือหือ
อาหารเฮากะคือเก่าเนาะ
อีหยังชอบ
ปี้งไก่ตำหมกแตงคือเก่า
มา
อยู่ชุกคือเก่าเลยสิ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ซุปคือเก่า สบายดีน้อง
มาหุงซุปป่าลุงเอ้ย
รอ
มาหุงซุปก็มา
น้าวบ่อย
อืม
ดอกนิ้วเงิน
เอาดูติดเขาจะมาเนาะ
เอ้ย เหลือมือจับ
น่าว่าดีกว่า
นั่งสิ
มือไปเห็นแล้วรถดูอาจารย์เป็นแล้ว
ถ้ามันแดดแต่เฮิงไปเข้า
อีหยัง
แสบยังใส่ ที่กลางหัว
และอีหยัง
อือหือ แซ่บๆลุงเอ้ย
เด้อมาเด้อแซ่บๆเด้อ
ว่าแล้ว
ตำหมกแตง เอาโศกไปพะยาดิ เอากินบ่
นั่ง
พวกกินข้าวน้ำมาส่งเนาะ ส่งมากินข้าวน้ำคอย
เนี่ยมันเวกไอ้หวางเด้อ
มาปิดตับกับเป็นผู้กิน
อืม เอานี่
มันเวกน่ะก็ว่างนะ
อีหยังเนี่ย
เอานี่ เอานี่นี่นี่
เอาไปกับน้ำนา อืมมามา มามาไหม อ่า
มันจะเจ๊
ก็ในน้ำตาล
ฮะ
น้ำตาล
พอน้ำตาล
เอาไปเลยไหม
อยู่ใจวะ
เอาไปเสร็จยังไง
เอาใส่ตำคู่
น้ำตาลอยู่ตู้เหรอ
ตำหุ่งใส่หมกพริกแล้วบ้า
อาหารแหละจัง
มาเจ๊ ตำหุ่งก็ใส่หมกพริกแล้ว
ใส่น้ำตาล
อืม <laughs> อืม สวัสดีพ่อแม่ลูกละสวัสดีพ่อแม่ลืมไปได้ฮะ สวัสดีพ่อแม่ก่อน
แม่ยายอยู่เฮือนบ่
เอามาสวัสดีพ่อแม่กินข้าวน้ำโชคเด้อค่ะอืม
แม่ยายไปใช้ค่ะ
แล้วมาอย่างหนูเห็น
น้ำโชคก็ได้ปั้นข้าวในมือเป็นไว้แห่มือด้วยบาดนี่ คุณ แห่มืออย่างเดียว นั่งดีล่ะ อืม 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 อ่ะ จับปรับเลย แห่เลย เมื่อมีเขียวจำไปลงไว้แห่ล่ะ
อย่าบ่นเบิดแล้วลูก
โชคข่อย
ขาคอเลย
มาหุ่งซุกกับมากเลยไหม
จะมีผลแล้วเด้ เป็นไก่พันธุ์
อืม
เด้อพญาไม่ใหญ่กินข้าวเด้อ บัวพันไม่เลิกกินข้าวเด้อบัวพันเด้อ
อืม
เราไม่เปลี่ยนเขาบ่ซัก
เขาต้องใจ เมื่อคืนนี่เอาเพิ่นตั้งแต่เก้าโมงจนถึงเจ็ดโมง จนถึงสิบสองโมงเมื่อคืน จนไม่ไหนมา ขอยยังได้ไม่นอน อยู่ต้องผ่อยเมื่อคืนเลย ใครแต่นอน
อืม
อืม โดย
อืมฟังเขามาเนี่ย
จนแม่จะมาพระบัดนี้ เจ้าจึง คอยจึงสินอนตะเวนนี่
เอ็นมาให้เรามา
อืม
เลิกมื้ออื่นมาบ่
จบเอ้ยจบเอ้ย
โอเค
<laughs> โชคน้อยฮะนอน
แล้วลูกให้แล้วมึงส่ง
อืม เอาไปเลย
อือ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 แล้วฉัน
เมื่อ มันเส้นจังเล่มอ่ะ
อื่น
ลองเด้อ
เฮาเฮาบ่อยากกินเด้อ
อืมอืม
เฮาบ่ได้หากิน
เดี๋ยวก็สิเล่มมือสบาย
น้องก็เก็บไปเจ้าพันเลยเนาะ
เอายังจะพัน
ไม่ใหญ่บอก อืมก็ทำอ่ะ
แล้วครับ อยู่ที่สอง
อื้อหือ อาโศกเอ้ยโศกเอ้ยอาโศกอาหมวยเอ้ยอาเลียหีอาลีฮียา
อืมอืมอืม
อาฮิลีอายีฮียา
อืม อืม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 สามหนึ่ง
อาเฮลีอาลีฮียา
ได้ปะลูก
มันจะอยู่นะ
อืม ไม่น่าไป
หลับไหม
นี่เลยเขา
ไป
ได้ได้บอกเขาอีก
ได้อยู่ไหม
อืม
หามันไหมมันบ่
นี่ไหนก็บอกนี่บอกจะ
เด้อ เดี๋ยวเพื่อน
เขาอีก
อืม
เอ้ยตกอีกยังเลยเห็นเลยเนี่ยกินข้าวก่อนนะกินข้าวซะก่อน
ที่คนว่า
กินข้าวซะก่อน
อะไรจะมาเกี่ยว
อย่าดื้อนะกินข้าวซะก่อนนี่หัว
มันบอกมาใกล้ใช่ไหม
อืม
แล้วเราไม่จะมาเกี่ยวข่าวสอบไม่เอาบอกมา
อือหือ
มันอยากมาปลูกมันกระโทษ
อือหืออืมมันตกอันละว่าแบบรวยแบบ
พูนเบิ่งในปะลุงแนมเบิ่งอีก
อืม อืม
อืมพ่อเสียไปขายนะไปกรุงเทพ
อืม
อันแรกกันพัวมันสิไป
พูนพูนอยากได้
ตกอันละว่าแล้ว
อยากได้ติบข้าว
อ่าฮะจะไปยุบ
ฮะ
แม่นอยู่ว่ามันไปโลดมันจนน่ะมันเบิดใหม่เบิดมือจนมันบ่มีเงินใส่แล้วกูก็จนปัญญา
ถ้วยตำแตงไหม อืม
อืมอืมเออ
อืมอืมว่ะ อืม
มันมันสิไปได้บ่
อืมเอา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 หัวซักซะ หัวซักซะ
มันสิไปได้บ่เขาสิเปิดแล้วบ่
เบิ่งในไปลูกหนูโซ่อยากได้ติบข้าว
โซ่ก็ได้เอาเอาเอา
ผู้จับสายติบข้าวอะไรบ่
อี
อืม
หัวซักลงหันจ้ะ
วอนเด้อีวอนมันก็สิไปเฮือน
นั่งดีๆนั่งดีๆเออ
โศกจอมแสบปะลุง อืมพูนพูน
แต่ว่าบัตรเขาเฮือนน่ะได้อยู่บ่
เขาจะกินข้าวในได้ละบัดนี้
สิกินละบาดนี้
เขาจะกินข้าวในได้จ้ะวะ
อะไรสัญญาณมันบ่ดีด้วยจังได
สุก
กินข้าวก่อน อืม
พูนแนมนำ
เออ อัน
ขาตีนใหญ่แท้นี่เนี่ยเอาลงเอาลง
ชวนมันไปแน่ กูก็บ่จักแนว มันอยู่บ้านบ่จักแนวหาเงิน
พูนพาตี
อืม
บ่ได้อิหยัง
อืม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 
มีเงินบ่มีทุนบ่มีโทรศัพท์
อื มจะ
ไปแล้ว มันขออิ่มเลยเพื่อน มาข้างในน้ำมือกระสีและขอลาและไปรุ่งคลิปนี้คลิปหน้าพ่อกับแม่ หากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรได้ป่าลุงพอกันคลิปหน้าสบายดี
เนี่ย